สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันแห่งความหวังนะครับ ความหวังของหลายๆคนนะ ที่ หวังในเรื่องของโชคลาภนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความหวังอีกหนึ่งวันนะครับ ถ้ามีงบก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้นะครับ ใบสองใบเนาะ เผื่อโชคดีได้รางวัลที่หนึ่ง หรือรางวัลใหญ่ๆ หรือรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ดีแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ให้งมงายนะครับ แค่เป็นความหวังนะครับ ความหวังของ คนเราเนาะ ถ้า ถูกได้รางวัลมา ก็สบายไปนะครับ ถูกรางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่หนึ่งเนี้ย โอ้พลิกชีวิตเลยนะครับ วันนี้ ก็ มา สวัสดีตอนเช้ากันนะครับ เอาภาพบรรยากาศเช้าๆมา ฝากกันดูท้องฟ้าไปนะครับ ที่นี่คือ พระราม2เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าโล่งนะครับ โล่งโปร่งใสนะครับ เผื่อใครจะได้ มีโชคลาภนะครับ ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เรา นับถือนะครับ มาชม ต้นไม้สวยๆกันครับ นี่ชวนชมนะครับ สวยงามนะครับ หน้าบ้านถ้ามีพื้นที่เราก็ปลูกกะเพราเห็นไหมครับ เนี่ย ตัดไป 5-6 ยอดแล้วก็ผัดกะเพราได้นะ นี่เห็นไหมครับ ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ ก็ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะ พักสายตา ได้แล้วก็ ทานได้นะครับ ก็ถ้ามีพื้นที่ก็ปลูกกันนะ ปลูก นี่ต้นคูณก็ ผลิใบแล้วใบใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นเป็น ใบเขียวอ่อนนะครับ ดูต้นไม้ต้นชวนชมกันต่อ ที่นี่คือไฟ UFO นะครับ ไฟ UFO โซลาร์เซลล์นะ ติดตั้งครั้งเดียวครับ ตั้งโหมด auto กดเปิดที่ตัวโคม1ครั้ง สีเขียวนะครับ1ครั้งกด รีโมทใช้รีโมทควบคุมการทำงานนะครับ กด on 1ครั้ง กด auto 1ครั้งแค่นั้นครับ เราก็ไม่ต้องมายุ่งเขาละ กลางคืนเขาก็จะติดเองอัตโนมัติ กลางวันเขาก็จะดับ แล้วก็ชาร์จไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ส่องถึงแผงโซลาร์เซลล์ เขาก็ชาร์จไฟของเขา เนี่ยเขาชาร์จไฟของเขาเขาจะขึ้นแดงๆ กระพริบกระพริบนะครับก็คือเขากำลังชาร์จไฟอยู่นะ กลางคืนเวลามืดมาแผงโซลาร์เซลล์ไม่โดนแสงเนี่ยเขาก็จะดับ ไฟตรงเซ็นเซอร์จะดับแต่ไฟที่รอบๆเนี่ยจะติดนะครับ มาดูชมกันว่า มีสีอะไรบ้างโอ้สีชมพูอ่อนเนาะสีบานเย็น สาธุองค์ปู่ด้วยนะปู่เกศแก้วนะปู่พญานาคนะครับ ประทานโชคลาภให้ทุกๆท่านที่เข้ารับชมด้วยนะ ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับขอให้สมหวังกันทุกคนนะวันนี้ นี่สีแดงนะครับ สีแดงสดเลยนะสวยงาม นี่สีบานเย็นสีชมพูนะครับ ก็มีหลากหลายพันธุ์เนาะ ก็ปลูกแล้วก็เอาไว้ ให้ความร่มรื่นนะครับ นี่ภาพบรรยากาศมาฝากกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกัน ตลอดไปนะครับ มีอะไรก็แบ่งๆปันกันนะขอให้ทุกคนโชคดีครับวันนี้โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ